ครับผม สวัสดีครับ FC คนบางกามละเอียดแล้วก็วุฒิชัยอะไรก็ละเอียดครับผม ตอนนี้เรามาเจอกันกับวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ เมื่อคืนก็วาเลนไทน์หลายๆคู่ก็อาจจะ happy กันไป แต่ว่า ส่วนผมก็ทำงานเหมือนเดิมครับผม ตอบแชทตอบไลน์แล้วก็โพสต์ขายของนู่นนี่นั่นครับผมอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมครับผม เช้านี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะให้ FC ได้ เห็นหน้าเห็นตาหรือว่าทักทายกันไปครับผมสำหรับที่ 2-3 วันอาจจะไม่ได้ทำคลิปหลายๆวันครับผมเพราะว่าหนึ่งยุ่งกับการ ออกงานรถแห่เครื่องเสียงแล้วก็ จัดส่งของวิ่งหาอะไรหลายๆวันครับผม วันนี้ก็เลยอยากจะทำยอดครับผม ทำยอดส่งออกผ้าเบาะเบาะสีสวิงอาร์ม ชุดหน้า วิบาก วงล้อ ชุดล้อชุดยางคืออะไรทุกอย่างครับอย่างด้านหลัง background ก็เป็นวิบากซุปเปอร์คัพที่เราสร้างเอง ครับอะไรประดิษฐ์เอง ดัดแปลงเองครับพอดี ก็หลายๆคลิปอาจจะเห็นเรื่องเครื่องกลึงเครื่องแบริ่งอุปกรณ์ต่างๆนานาครับตัดบูชเจาะจานเกียร์จานเจียระไนอะไรต่างๆนานาเราจะ พยายามผลิตเองหรือว่า save ต้นทุนให้ต่ำที่สุดครับผม save ต้นทุนให้ต่ำๆให้ลูกค้าได้ ซื้อไปจบให้ทีเดียวเลยครับผม ครับ ก็ เลยอัปเดตให้ลูกค้าได้เห็นกันครับวันนี้ก็จะส่งงานโซนิกด้านหลังครับส่งงานโซนิกด้านหลังจะติดติ๊กเกอร์ แล้วก็ตรวจเช็ค ระบบท่อ เดินคอท่อใหม่เพราะว่าผมนั่งดูเมื่อวานก็อาจจะดาดขา มันอะไรล่ะมันจะกว้างหน่อยนึงก็เลยจะแก้ไขเรื่องท่อเสียนิดนึงครับผมแล้วก็ ติดติ๊กเกอร์ส่งงานน่าจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็โอเคครับผมเดี๋ยวจะพา ดูสินค้าหรือว่าเยี่ยมชมโกดังครับว่าเรามีหน้าร้าน มี สินค้าจริงขายจริงส่งจริงครับจะให้ลูกค้าได้เห็นครับผมครับ ยกตัวอย่างก็หลายๆคลิปก็ผ้าเบาะครับ ผ้าเบาะเมื่อคืนก็ถามหลายเจ้าครับถามว่ามีเบาะ JR ไหมมีเบาะเทน่าไหมมีเบาะคาเซ่ไหมมีเบาะ RC ไหมคือ ตอบสั้นๆครับ มีทุกรุ่นขอให้ท่านสั่งแล้วก็เลือกสีครับ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้ก็สีก็จะเป็นสีแดง ครับแดงล้วนคาดดำหมายถึงว่าคือเส้นดำประมาณนี้ฮะ ครับแดงคาดดำหรือแดงแก้มดำตรงนี้จะเป็นสีดำครับผมครับอันนี้ยกตัวอย่างก็สามารถเลือกสีได้ครับผม จัด <coughs> ส่งทุกวันครับผม ส่งทุกวันมีทุกรุ่นแนะนำให้ถูกบอกรุ่นให้ถูกครับผมอันนี้ทุกฝากไว้ด้วยครับ ส่วนตัวนี้มาใหม่เทรนใหม่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ครับเขียวอ่อนแก้มส้มครับแล้วก็อาจจะคาดส้มอะไรก็ว่ากันไปครับหรือท่านมีแบบอยู่แล้วสามารถยกตัวอย่างส่งตัวอย่างมาหาผมได้ครับครับจะทำให้ครับผม ครับ แล้วก็อยากจะแนะนำ FC หรือว่า เพื่อนๆที่แต่งรถซิ่งหรือว่าแต่งรถไล่เบากันอยู่อย่างเช่น Victor KR Serpico TZR หรือรถผู้ชายเก่าๆ 2T Two Stroke ครับผมก็ สามารถสั่งเบาะเอกนาทองได้หรือว่าเบาะปาดครับผมมีทุกรุ่นครับผมครับปาดบางไล่เบาให้ท่านได้ครับผมมี TZR KR Serpico ครับผม อันนี้คือขออนุญาตใช้แบรนด์ท่านครับก็หมายถึงว่า จะทำกระแสปั่นกระแสเรื่องเบาะให้ท่านครับไม่มีเจตนาจะลอกเลียนแบบท่านครับผมอันนี้คือฝากด้วยครับสำหรับเบาะเอกนาทองหรือว่า ปาดบางไล่เบาตัดหัวตัดท้ายรุ่นไหนสั่งได้ครับไม่แพงเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษครับผมอันนี้คือฝาก FC ครับผม ครับก็วนไปเหมือนเดิมก็คือเรื่องผ้าเบาะครับ ผ้าเบาะก็ตัวนี้จะเป็นมาใหม่อีกเหมือนเดิมครับขาวส้ม ซึ่งก็ยอดส่งวันนี้ก็เมื่อวานก็พอสมควรครับยาวครับผมอยากจะให้ลูกค้าได้ติดแบรนด์หรือ กดติดตาม อุดหนุนตลอดครับผม บอกตรงๆก็ผมไม่ใช่คนรวยหรือว่าอะไรมากมายครับแต่พยายามทำหน้าที่สื่อสารกับลูกค้าให้ได้มากที่สุด ให้เข้าถึง ลูกค้าให้มากที่สุดอย่างเช่นช่อง YouTube อยากให้ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไม่อุดหนุนไม่ว่าครับอยากให้กดไลค์ให้หน่อย เวลาคอมเมนต์ใน YouTube หรือว่าใน Facebook เวลากดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาครับแต่ถ้าเราไม่มีใคร กดติดตามหรือกดไลค์ให้มันก็จะลงไปข้างล่างเรื่อยๆเพราะว่าโซเชียลแต่หลายๆเรื่องมันจะทับถมกันไปเหมือนกับ ขยะครับพูดตรงๆก็เหมือนขยะก็ว่าได้ มันจะทับถมคนโน้นโพสต์ก่อนก็อยู่ล่างคนใหม่มาก็อยู่บนทับกันไปครับแต่พอท่านกดดันหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้มันก็จะเด้งขึ้นมาครับอัพหน้า wall ของเราได้อันนี้คือฝาก FC ครับเพราะว่าผมโดนบล็อกปิดกั้นมามากครับพี่มาร์คก็ไม่ค่อยปล่อยให้เพราะว่า สื่อสารกับลูกค้าไม่ได้ครับผม อยากจะให้ยกหูหาเลยครับผมยกหูหาเรื่อง สอบถามได้ชุดหน้าสวิงอาร์มเบาะราคาเท่าไหร่อะไรไงก็ได้ครับบางครั้งที่ผม ไม่ได้ลงราคาหรืออะไรราคาไม่เท่ากันมันอยู่ที่ สินค้าแล้วก็เกรดของสินค้าครับถ้าเกรด A ก็แพงหน่อยถ้าเกรด B เกรด C พอใช้บางคนใช้แข่ง บางคนใช้ขี่ตามไล่บางคนใช้ขี่โชว์เล่นเฉยๆก็มันหลายประเภทในการใช้งานก็อยากจะให้ยกหูหาว่าท่านจะเอาไปใช้งานอะไรครับผมถ้าแข่งก็ต้องดีแข็งแรงทนทานโดดได้จำเนินได้อะไรทุกอย่างประมาณนี้ครับเรื่องโช้คหน้าแล้วก็สวิงอาร์มครับผม แล้วก็ถ้าท่านไหนจะได้ถูกก็จะไม่ได้ขัดสีไม่ได้ขัดเงาให้ไม่ได้เจียระไนให้อันนี้คืออาจจะ มีหลายๆอย่างหลายราคาครับจะให้ลูกค้าได้กดติดตามครับผม ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟ้าขาวครับนี่ฮะ ครับฟ้าขาวมาใหม่ลายผ้าเบาะหรือว่าแฟชั่นใหม่ๆสามารถกดติดตามผมได้เลยผมจะอัพให้ดูเกือบทุกวันครับผม ครับ ตัวนี้ก็ ส้มดำอันนี้มาใหม่ครับ ส้มดำครับผม ครับส่วนตัวนี้ก็น้ำเงินดำครับผม ครับ เบาะ PCX หรือว่าเบาะรุ่นต่างๆก็มีฮะเนี่ย PCX ก็คือเราสามารถหุ้มให้ได้แล้วก็ผ้าสีได้ครับผมครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะ เวฟ125ครับผมครับสี เหลืองดำวันนี้ก็มีสั่งผ้าใบผืนเหลืองดำหนึ่งใบครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมโกดังหรือว่าวิธีการทำงานของแต่ละคนแต่ละแผนกครับผมครับขอบคุณครับเดี๋ยว ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์คัพครับที่จัดส่งให้ลูกค้าหรือว่า ทำให้เสร็จครับผมก็เป็น125ครับผม125บังลมครับนี่ฮะอะไรที่ผลิตได้แล้วก็ทำเองครับผมคันน้ำเงินครับยังมีเจ้าของท่านไหนสนใจก็ได้ครับผมหรือ KTM ก็ได้ของผมเองครับผมท่านไหนอยากได้ก็บอกได้ครับผม ครับอันนี้คือหน้าตาของซูเปอร์คัพครับระบบท่อโช้คหน้าสวิงอาร์มครับชุดล้อหลังครับผมผ้าเบาะสีครับตัวนั้นจะเป็นตัวแรกก็เลยไม่ได้ทำเบาะสีให้ครับผมนะสีน้ำเงินดำครับผม ครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นโซนิกครับวันนี้ก็ติดติ๊กเกอร์ให้ครับติดติ๊กเกอร์ส่งงานให้อาจจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ครับผม ตัวนี้เวฟ125ประวาน125ประวานชนกำแพงมาสงสัยขี้เหล้าครับผมเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะเสร็จครับผม ตอนนี้ก็กำลังกึงแผงคอครับของ NSR ของ ใส่เวฟ125ครับผมแผงคอ NSR ครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้ครับผม ครับตัวนี้คือเครื่องแมลลิ่งครับงานโลกมากครับผม นี่คือรถถอดอะไรถอดครับเบาะสีผ้าเบาะหลายๆอย่างครับผมครับตัวนี้ก็สายมากแล้วอยากให้ FC อุดหนุนหรือกดติดตามด้วยครับผมฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ